อ่ะพี่เอกค่ะถามถึงเรื่องของการเปิดตลาดในช่วงนี้การแข่งขันสูงมากคนบันเทิงเปิดตลาดเยอะมาก
ค่ะ ค่ะคู่แข่งน่ากลัวจริงๆค่ะโดยเฉพาะที่ชื่ออ้ำอ้ำอะค่ะ
เออ
น่ากลัวมากไอเดียค่ะก็แบบว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่6แล้วคือไม่ได้คิดอะไรเยอะคิดว่ายังไง คู่แข่งมีแค่คนเดียวก็คืออ้ำอ้ำไม่เคยมองคนอื่นเลยทำยังไงให้สู้เขาให้ได้แค่นั้นเองอะค่ะ
อ่ะจริงรู้สึกไงที่คนแบบเปิดกันเยอะมากตอนนี้
ไม่กับพี่เอก็ไม่ได้มองคนอื่นมองแต่พี่อ้ำอย่างเดียวเพราะว่ามาตรฐานแกสูงมากเราก็เลยต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆอย่างเดียวเพื่อจะแบบว่าให้มันแบบว่าคืออาจจะเป็นคนละสไตล์กันเนี่ยเดียวของพี่เอก็จะเป็นพี่เอแฟร์เดียวเหมือนพี่อ้ำก็จะมีสไตล์ของแกแล้วพี่เอเห็นว่าแกเป๊ะทุกอย่างเราก็เอาความเป๊ะของพี่อ้ำมาพัฒนาในสิ่งที่เราเป็นขึ้นเรื่อยๆพี่เอมองแค่นี้เองค่ะมองคนที่อยู่ใกล้ตัวไม่มองคนที่อยู่ห่างตัวไม่เคยเห็นไม่เคยแบบว่า แต่ก็อยากไปเดินให้กับทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าได้ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ขายอย่างเดียวค่ะถ้ามีโอกาสอย่างเดียวค่ะนะคะ
อย่างพี่เอก็จุดกระแสตลาดแบบอย่างนี้เหมือนกันเนาะอะไรอย่าง
ใช่ รู้สึกดีใจเหมือนกับว่ามันเป็นธุรกิจร่วมกันได้อะค่ะ entertain กับแฟร์มันสามารถเอามาร่วมกันได้อย่างเช่นเหมือนกับว่าศิลปินทุกคนเนี่ยค่ะที่เราสนิทเรารู้จักเราก็เอามา entertain คนที่อยู่ในงานแฟร์ศิลปินก็มีรายได้คนเดินงานแฟร์พี่เอก็มีความสุขมันก็เลยไปด้วยกันทำให้เศรษฐกิจแบบก้าวหน้าขึ้นเนี่ยค่ะนั่นแหละค่ะน้องๆนักข่าวก็ได้มีคนให้ได้สัมภาษณ์เนี่ยค่ะ
แล้วถึงการแบบช่วยพ่อค้าแม่ค้าด้วย
ใช่สำคัญมากเลยช่วยพ่อค้าแม่ขายแล้วตอนนี้เราก็พยายามติดต่อคนที่โอท็อปด้วยอะค่ะสินค้าโอท็อปมาวางในงานเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือชุมชนเนี่ย CSR อะไรได้เราก็จะ CSR ด้วยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
แต่อย่างพี่เอคุ้มไหมฮะเพราะพี่เอก็เล่นใหญ่ทุกอย่าง
ไม่ค่อยคุ้มเลย แต่แบบว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะก็คือแบบว่าเหมือน ขึ้นมาขนาดนี้แล้วอะเราจะ drop ลงไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะมีแต่จะเติมขึ้นเติมขึ้นอย่างเนี้ยเหมือนกับ line up ศิลปินที่จะมาอย่างเนี้ยวันนี้เป็นเจมมาใช่ป่าวคะกับน้องพายวันที่14อย่างเนี้ยค่ะเป็นน้องเก่งน้ำปิงแล้วก็มีก้านตองทุกเงินด้วยอย่างเนี้ยค่ะเหมือนแล้ววันที่17อย่างเนี้ยค่ะมีน้อง
สา
อูองศาแล้วก่อนน้องอูองศาตอนเที่ยงก็มีน้องจากไมทองคำน้อง
ต้นข้าว
ต้นข้าวนะคะเนี่ยค่ะแต่ละวันก็จะพยายามให้ศิลปินแบบคนละแบบหลากหลายรูปแบบแฟนคลับหลากหลายมากันในงานเพื่อจะได้หลายคนมาเดินในงานเราทุกคนทุกรูปแบบแต่ได้มีความรักเดียวกันในศิลปินของตัวเองอยู่บนเวทีอย่างเนี้ยค่ะ
เรียกว่าอันนี้คือหนึ่งในจุดแตกต่างของตลาดปีนี้
พี่อะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงที่อื่นแต่ไอเดียพี่เอคิดของพี่เอเองอะคือเหมือนพี่เออะพ่อก็ชอบศิลปินคนหนึ่งแม่ก็ชอบศิลปินคนหนึ่งลูกก็ชอบคนหนึ่งอะเอศุภชัยก็จัดให้ทุกคนเลยมางานเดียวคุณก็จะได้เจอทุกคนแต่คุณต้องรอนะเหมือนไม่ใช่พ่อเราจะเอารวมขึ้นเวทีด้วยกันไม่ได้เหมือนพ่อชอบคนนี้แม่ชอบคนนี้ลูกชอบคนนี้เอามารวมไม่ได้แต่เราก็จะแยก
เออ
sequence ว่าตอนเที่ยงอะเหมือนตอนเที่ยงเป็นน้อง น้องก้านตองอะตอนเย็นก็เป็นน้องเก่งน้ำปิงอะไรเดียค่ะเราก็จะพยายามจัดมาให้อย่างเดียค่ะ
พี่เอจ้างมาขนาดนี้แล้วเอากำไรมาจากตรงไหนครับ
ใช่
ตอนนี้กำไรไม่ต้องพูดถึงอยากเห็นคนมาขายของในงานแล้วเขามาขอบคุณว่าพี่เอขอบคุณมากเลยนะคะออกไปจากงานพี่เอแล้วหนูเหลือเงินกลับบ้านไปส่งลูกเรียนหนูเหลือเงินกลับบ้านไปผ่อนบ้านผ่อนรถไอ้เนี้ยแค่นี้มันคือความสุขของพี่เอแล้วอะค่ะพี่เอชอบแบ่งปันเนี่ยเนี้ยค่ะ
พี่เอมองธุรกิจนี้ยาวๆยังไงบ้างครับผม
พี่เอว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเหมือนการปั้นนักแสดงอะค่ะเราต้องมีสิ่งใหม่ๆแล้วก็ต้องพัฒนาอยู่เสมอแล้วของที่เราทำต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดร้านค้าที่มาก็ต้องเป็นอาหารอร่อยแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนเรื่อยๆถ้าอันไหนไม่ดีเราก็ต้องมีความแบบว่าเขาเรียกโชะโชะโชะบอกว่าต้องพัฒนานะถ้าไม่พัฒนาเดี๋ยวพี่เอก็จะสอนวิธีการทำสอนวิธีการขายถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องเอาร้านอื่นมาแทนเนี่ยค่ะนี่แหละค่ะมันต้องเป็นแบบนี้ถ้าเราแบบใจดียอมทุกอย่างแล้วก็แบบว่าเหมือนร้านไม่ดีแต่ยังเอามาเดี๋ยววันหนึ่งคนเดินก็เบื่อเนี่ยค่ะเดี๋ยวมัน
ก็เรียกว่าไม่ให้มันเสียชื่อเรา
ใช่อย่าให้ไปเสียชื่อเราแล้วก็เราก็อยากสนับสนุนน้องๆร้านค้าทุกร้านเหมือนเขามาอยู่แล้วเราก็เอ็นดูเราก็พยายามก่อนนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วก็บอกว่าไม่ได้แล้วนะคะครั้งหน้าเราก็บอกว่าน้องน้องพัฒนานะออกแบบแพคเกจจิ้งให้สวยปรับปรุงรสชาติอาหารเดี๋ยวพี่เอจะไปเป็น consult ให้เพราะว่าเราเองก็ทำร้านเหมือนกันคือเราไม่ใช่เป็นแค่แฟร์เจ้าของตลาดอย่างเดียวแต่เราเป็นเจ้าของร้านอาหารด้วยเราก็เลยมีความรู้ทั้งสองด้านก็เลยแบ่งปันกันเนี่ยเดี๋ยวค่ะ
จริงๆพี่เอพูดตรงๆเลยครับเพราะแบบบางคนเขาไม่ค่อยกล้าแบบว่า
เราหวังดีอะค่ะพูดตรงๆเหมือนบางงานถ้าเหมือนบูธโดนกั้นบางร้านแต่งบูธแล้วแบบว่าเอาแต่ร้านตัวเองอย่างเดียวแล้วร้านอื่นมองไม่เห็นร้านอื่นขายไม่ได้พี่ก็บอกไม่ได้นะต้องเอาป้ายนี้ออกเลยให้มันมองไปทะลุเห็นร้านอื่นด้วยอย่างเนี้ยค่ะถ้าอย่างนั้นอะเหมือนป้ายมันดักตาแต่คุณอะคุณขายได้อยู่คนเดียวเดี๋ยวร้านที่ติดกันขายไม่ได้พี่เอก็แนะนำทุกอย่างเดินตรวจตลาดเองเดินตรวจขยะว่ากวาดเรียบร้อยหรือยังไงเนี้ยค่ะทุกอย่างดูหมดเลยอย่างเนี้ย
แล้วอย่างแต่ละคนมาขายในงานเราเขาก็คาดหวังยอดขายตรงนี้เรา
ค่ะ
จะบอกเขายังไงบ้างต้อง
คือจริงๆมันต้องควบคู่กันไปทั้งสองอย่างตัวคุณเองก็ต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็สร้างตัวตนตัวเองให้เป็นที่รู้จักด้วยส่วนเราก็จะดูดคนมาให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อย่างเดียวค่ะแล้วเราก็จะพัฒนาทุกอย่างนะคะเหมือนวันนี้ค่ะปกติเดินแล้วก็จะได้ยินแต่คำว่าเอแฟเอแฟเป็นเสียงพี่เอ ตอนนี้พี่เอก็จะจ้างดีเจมาเปิดเป็น EDM ด้วยไอเดียค่ะ ให้มีเพลงแบบว่าเพลงสากลด้วยจะได้ไม่ต้องหลอนว่าเอแฟร์เอแฟร์กลับบ้านแล้วเอาจากหัวไม่ได้ พี่ก็เลยเอาดีเจมาเปิดทุกวันด้วยไอเดียค่ะ
อ่ะอย่างตลาดน้องใหม่อ้ำก็มีปรึกษาเราไหมคะ
โอ้ยเขาเก่งมากคนนั้นอ่ะ ตอนนี้เราอะปรึกษาเขาทั้งๆที่เขามาใหม่ไอเดียค่ะ
แต่เราเอาสิ่งที่เราคุยมาออกงานเราหมดเลยนะ
ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเราน้องพี่การไอเดียค่ะ แฟนพี่น้องไอเดียเดี๋ยวพี่อ้ำก็จะมาให้นะคะ ที่นี่เมื่อวานพี่อ้ำเดียค่ะ
ย้ำอีกรอบเหรอ
<laughs> พี่อ้ำบอกแล้วไอเดียค่ะ
แต่พี่เอก็มาทุกวันใช่ไหมคะตลาด
มาเกือบทุกวันนะคะมาเกือบไอเดีย
ไอในอนาคตพี่เออยากจะเป็นอ้ำเอมาร์เก็ตเลยไหมหรือว่าเป็นแบบว่า
แบบนี้แหละค่ะดีแล้วไอเนี้ยพี่ว่า <laughs> เดี๋ยวพี่เอเหนื่อยไอเนี้ยค่ะพี่อ้ำแกเป๊ะ 100% ไอเนี้ยค่ะพี่เออาจจะเป๊ะ 50% ไอเนี้ยค่ะนะคะ
อ่ะถามถึงซีรีส์บ้างค่ะเมื่อวานมา
เมื่อวาน on air
ซีรีส์รักสาบสูญเมื่อวาน on air วันแรกเป็นไงกันบ้างคะแต่กระแสที่ทุกคนบอกพี่เออะค่ะ ดีไอเนี้ยทุกคนชอบ แต่พี่เอก็ไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไงไอเนี้ยค่ะพี่ตีค่ะ
ค่ะ อันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกระแสดีมากพี่เอค่ะ
ใช่ก็รู้สึกดีใจเหมือนกับ คุ้มกับค่าเหนื่อยอะค่ะ ที่เราแบบตั้งใจลงทุนทุกอย่างไอเนี้ยค่ะ ทุกคนบอกว่าทำไมละครจบเร็ว จริง ๆ ละครเท่ากับคนอื่นเลยนะคะ แต่เวลาละครสนุกอะค่ะ เวลาดูแล้วมันลืมไปเลยแป๊บเดียวจบแล้วไอเนี้ยค่ะ
อ่ะหลังจากนี้จะเข้มข้นขนาดไหนครับ
โอ้ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนหนึ่งนี้ถือว่าเข้มข้นน้อยที่สุดแล้วนะคะ ต่อไปจะเข้มข้นแบบว่าให้เข้าห้องน้ำไม่ได้ ให้หายใจไม่ทันอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
เห็นว่าฉาก love scene จะมีให้ทุก EP
โอ้ยฉาก love scene นี้บู๊กันดูเดือดมากเลยค่ะ
อันนี้ก็มูเหรอคะ
พี่เออะ พี่โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เอาแล้วของแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ไฟดับเลย ฉาก love scene
love scene love scene love scene เป็นยังไง บ้าง
love scene love scene ดูเดือดมากค่ะ แต่ก็คือไม่ทราบว่าฟรีทีวีจะ on air ได้แค่ไหน ถ้าฟรีทีวี on air ได้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปติดตามในแพลตฟอร์มอื่นๆ เดี๋ยวพี่เอจะประกาศให้ทุกคนทราบอีกทีว่า on air ในแพลตฟอร์มไหนเดี๋ยวค่ะนะคะ
แต่สุดท้ายอยากให้ฝากอูองมาวันไหนนะครับ
พี่เอฝากอูองด้วยนะคะ ตอนนี้เขาจะเป็นแฮชแท็กอูองศาเขาก็เรียกสั้นๆว่าอูองหรือองอูไอ้เนี้ยค่ะนะคะ on air นะคะ ทุกวันพุธนะคะ วันพุธช่อง 3 เวลา 22:30 น.นะคะ รักสาบสูญค่ะนะคะ
ย้อนหลังทางบ้านเดี๋ยวรอประกาศอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะว่า on air แพลตฟอร์มไหนเดี๋ยวพี่เอจะมาบอกให้ทุกคนทราบอีกทีหนึ่งนะคะ
ใน YouTube ดูย้อนหลัง
อะไรนะคะ
ดูย้อนหลังใน YouTube
ดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะคะ ดูได้ใน YouTube นะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ใน YouTube กับในทีวีค่ะ
ขอบคุณค่ะ